ผมเจอแสงเงาตัวหนึ่งมานะครับ ชื่อว่า Luminous Dream นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็ในแสงเงาที่มีชื่อว่า Luminous Dream นั่นเองนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าสวยเลยแสงเงาอันนี้นะครับผมสำหรับเกม Minecraft บนมือถือนั่นเองนะฮะ ถามว่าสวยยังไงนะครับคุณผู้ชมดูแสงดินะครับ อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ นี่โอ้โห สวยมากนะครับ ดูดินี่ครับ แล้วก็พวก texture นะครับ มันก็จะปรับเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ พวก texture ต่างๆ เห็นปะพวกบล็อกอะไรเงี้ยครับ มันจะดูแบบ นูนขึ้นเห็นปะมันจะมีแบบนี่ครับ texture นูนๆขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้นะครับคุณผู้ชมดูต้นไม้ดิ นะครับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พวกบล็อก texture หญ้าแบบนี้นะครับ นี่จะดูแบบดูมีมิติขึ้นนะครับ นี่แล้วจะดูเงาของเรานะครับ ก็จะตามประมาณนี้นะครับ โว้วสวยมากนะครับ แต่ว่า สำหรับแสงเงาอันนี้นะครับ เครื่องใครที่ไม่ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะกินสเปคนะครับนะครับแสงเงานี้ค่อนข้างจะกินสเปคนะครับ ขนาดผมเครื่องแรงนิดนึงนะครับ ยังค่อนข้างหน่วงเลยนะครับ อาจจะต้องปรับให้มันต่ำๆลงนิดนึงนะอันนี้ผมปรับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็เลยหน่วงๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ลื่นนะ อันนี้จริงๆนะครับเห็นปะมันลื่นมากนะถ้าใครที่เครื่องแรงเนี่ยลื่นเลยนะครับ นี่ ดูครับเงาสะท้อนน้ำดิ โอ้โห สวยมากนะครับ ดูผู้ชมดู เงาสะท้อนน้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือแสงแบบ ตอนกลางวันนะครับ แสงดูแบบสวยแล้วก็ดูแบบสว่างมากเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แร่เรืองแสงนะครับสำหรับแสงเงาอันนี้นะครับท่านผู้ชมดูแร่นะครับ เห็นปะแร่มันจะเรืองแสงนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ นี่เห็นปะ copper นะครับ เรืองแสงนะครับ สำหรับแร่ที่จะเรืองแสงเนี่ยก็จะมีพวกเหล็กนะครับ พวก copper นะครับ ทอง นะครับ lapis นะครับ แล้วก็ เอ่อจะมี Diamond นะครับที่เรืองแสงนะ นะครับแล้วก็พวกไฟพวกนี้นะครับพวกไฟพวก torch ต่างๆก็จะเรืองแสงเหมือนกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับนี่คือตอนพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะครับ นี่ครับแร่ก็กำลังเรืองแสงนะทุกคนเห็นปะนี่เห็นปะ ผู้ชมดูแร่ใต้น้ำนะครับนี่เรืองแสงเลยครับใครชอบที่แบบแนวแนวแร่เรืองแสงก็ แสงเงาอันนี้ครับแร่เรืองแสง ก็ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ จะได้แบบลงเหมืองมองชัดๆนะครับนี่ครับ นี่คือตอนพระอาทิตย์ตกนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โห อย่างสวยอะครับ หืม สวยมากสวยมาก นะครับ โอ้ my god นี่เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาแร่มาให้ดูนะครับว่ามันเรืองแสงยังไงนะ นี่ นี่ ปึ๊บ นะครับ เนี่ยที่เรืองแสงก็จะมีประมาณนี้นะแต่ว่า แร่นะครับ พวก อันนี้นะครับ จะไม่เรืองแสงนะนะครับแต่เรืองแสงเฉพาะแบบแร่พวกเก่าๆพวกนี้นะครับเห็นปะอันนี้เหล็กนะครับนี่เหล็กอ่า ทองอ่านะครับ เพชร นะครับแล้วก็ lapis นะครับ redstone นะฮะนี่นะครับแล้วก็ copper นะครับ แล้วก็จะมีมีอีกนะครับทุกคน จะมีของ Nether นะครับนี่นะครับอ่า Nether gold แต่ Nether quartz นี่จะไม่เรืองแสงนะทุกคน แต่ว่า Nether gold เนี่ยครับเรืองแสงนะฮะนี่ครับ อ่านี่คือ นะครับนี่คือแร่เรืองแสงทั้งหมดนะครับ ในแสงเงาอันนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูพวกม็อบนะครับนี่ครับ creeper นะครับก็จะเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะถ้าเราแบบอยู่ไกลๆก็จะเห็นแบบชัดเลยว่านี่เออนี่คือ creeper นะครับแล้วก็เนี่ยครับ skele นะครับตาสีขาวเหมือนกันเลยนะครับ Enderman ก็จะเห็นตาสีม่วงชัดเลยแบบนี้เลยครับ เห็นปะ ชัดแจ๋วชัดแจ๋วนะครับแล้วก็ spider นะครับอันนี้คือเห็นชัด มากๆเลยครับตาสีแดงนะครับจะเห็นแต่ไกลเลยครับผม นี่ครับอันนี้คือข้อดีนะครับของแสงเงาตัวนี้นั่นเองนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราลองดู torch นะครับพวก torch แล้วก็พวกตะเกียงนะก็จะแบบเรืองแสงด้วยนะครับเดี๋ยวผมปักให้ดูนะครับ torch นะครับแล้วก็ตะเกียงมานะครับแล้วก็จะมีนะครับพวก glowstone อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเรืองแสงเหมือนกันเลยคุณผู้ชมนะ ลาวาอะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูครับ นี่ เราลองถือดูก่อนก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นปะมันจะเรืองแสงแบบนี้เลยครับผมลองถือ torch ดูนะครับ เรืองแสงมาก นี่ตอนคืนจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ลาวาครับผมชมดูนะครับดูดิลาวานี่คือแบบ เห็นชัดมากครับนี่ครับ อ่ะแล้วก็แบบตะเกียงครับผมพวกตะเกียง จะลองวางตรงนี้ดู ปุ๊บนี่ครับ เห็นปะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเองนะครับผู้ชมอืมก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะครับดู glowstone ดิ <laughs> โอ้ Glowstone นี่คือแบบเรืองแสงชัดมากคุณผู้ชม อืม ค่อนข้างดีเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราปรับเวลาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ พวกบล็อกต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มันสะท้อนได้เห็นปะ เงาวับเลย ดูดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออ เยี่ยมไปเลย นะครับ แล้วก็มันจะเน้นพวกน้ำครับสำหรับแสงเงานี้ครับ น้ำมันจะสวยเป็นพิเศษเลยนะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ก็ อยากใครอยากลองนะครับผม เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับ วิธีการลงว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันดีกว่านะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกันดีกว่านะครับ ผมก็คลิกลิงก์นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ให้ทางคำอธิบายนะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะอยู่ที่แอป ดี แอล นั่นเอง นะครับผมก็นี่เลยนะครับ Luminous Dream นะครับ ผมก็เป็นของคุณ poggy's นะครับ ก็ หลายคนอาจจะเป็นคุ้นชื่ออยู่นะครับ ผมก็เขาก็ทำแบบทั้ง Add-on Battle on Bedrock อะไรอย่างนี้นะครับ เลื่อนเข้ามาเลื่อนลงมาข้างล่างสุดคุณผู้ชมจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ผมจะมีอยู่ที่กันสองลิงก์นะครับ อันนี้ นะครับลิงก์แรกจะเป็นของลิงก์ของ Minecraft Preview นะครับ หรือว่า Minecraft เวอร์ชัน Beta นะครับ ที่มันจะมีตัวหนังสือขึ้นเยอะๆด้านบนนั่นแหละนะครับ เป็นของเวอร์ชันนั้นนะครับ ส่วน Minecraft เวอร์ชันตัวเต็มก็จะเป็นลิงก์ล่างนะครับ ลิงก์นี้เลยนะครับ อ่า นะครับผมก็ ใครเล่นใครเล่นเวอร์ชันไหนก็โหลดเวอร์ชันนั้นนะครับ แต่ว่าผมเล่นเวอร์ชันตัวเต็มนะครับ ก็จะโหลดลิงก์ล่างนั่นเองนะครับ ผมมา ก็ส่วนวิธีการดาวน์โหลดก็คือคลิกที่ลิงก์ไปครับ อ่ะจากนั้นก็คลิกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่ารอสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ถ้าใครไม่เป็น วี ไอ พี มันต้องรอแบบนี้แหละนะครับ ก็กด ลิงก์สีฟ้าได้เลยครับ get download นะครับ อ่ะ ก็ได้ขึ้นคำว่า file ready ครับ คือพร้อมโหลดแล้วนะครับ ผมก็กดลิงก์ล่างได้เลยนะสำหรับใครที่ใช้ Minecraft ตัวเต็มนะครับ ส่วนใครใช้ Minecraft Preview ก็ลิงก์บนนะครับ อ่ะผมกดลิงก์ล่างนะ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ Luminous Dream นั่นเองนะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ Alpha นะครับสำหรับใครที่ใช้ Android นะผมก็สามารถใช้ อาร์ เอส File Explorer หรือว่า ZArchiver นะครับทำการกดเปิดไฟล์ได้นะครับ ส่วน iOS นะครับผมก็ใช้แอปไฟล์นะครับ หรือว่ากดเปิดได้เลยนะครับ ผมมันก็จะ เข้าในเกมให้นะครับ ส่วน Windows ก็คือกดเปิด Open File ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็โอเคนะครับ ผมก็จะกดเปิดเลยนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับผมเข้าไปที่ตัวเกม Minecraft ได้เลยนะครับตัวนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่านะครับ ใครที่กดเปิดด้วย Minecraft มาแล้วนะครับ มันก็ได้ขึ้นตัวหนังสือด้านบนนะครับ แต่ว่าของผมไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมผมลงไปแล้วนะครับผม อ่ะนะครับ ก็คือกดมาที่หน้าเกมนะครับ แล้วก็กดไปที่ Setting นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Global Resource ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดที่ My Pack นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ poggy's Luminous Dreams นะครับที่เราลงไว้นะครับ ก็กด Activate ไปได้เลยนะครับอ่าเรียบร้อยจากนั้นก็คือกดกลับนะครับ นี่นะครับอ่านะครับถ้ามันเปลี่ยนโลโก้จาก Minecraft เป็น Luminous Dream แบบนี้แล้วแสดงว่าติดแล้วนะครับผมโอเคจากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถสร้างโลกเล่นได้เลยนะนะครับส่วนใครตั้งจะตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับก็กดไปที่หัวข้อ Luminous Dream Option ตรงนี้ได้นะครับก็สามารถมาปรับตั้งค่าพวก render อะไรอย่างนี้ได้นะครับนี่หรือว่าจะมากดปิดก็ได้ที่กดปิดตรงนี้นะครับอ่ากดปิดเปิดตรงนี้นะนะครับสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็คือตั้งตามสเปคเครื่องของแต่ละคนนะครับใครเครื่องไม่แรงก็คือปรับให้มันต่ำลงก็ได้นะครับอ่ะก็คือเนี่ยครับปรับแสงได้ครับเนี่ยใครจะได้แสงให้มันสว่างหรือว่าจะแบบลดลงนะครับก็สามารถปรับแสงได้ที่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะนี่ครับใครเครื่องไม่แรงก็คือปรับปรับให้มันตามสเปคเครื่องนะครับต้องไปทดสอบเอาในเกมนะผู้ชมนะครับต้องไปทดสอบเอาในเกมแล้วค่อยๆปรับเอานะครับนี่เลยครับพวกหัวข้อพวกนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็ผมก็เอาตามที่เขาตั้งค่ามานะผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับอันนี้นะครับผมปรับแค่พวกนี้ครับพวก Shadow อะไรแบบนี้นะครับนี่นะครับใครชอบแบบหมอกก็คือปรับหมอกได้นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมก็คือสร้างโลกได้เลยนะครับไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มแล้วนะครับส่วนการเอาออกก็คือมาเอาออกหน้าเกมได้นะครับเอาออกเอาเข้าคือเอาออกหน้าเกมนะครับนี่ครับกดปิดได้เลยนะครับแบบปกติหรือว่าจะเอาแบบนะครับแสงเงาก็คือปรับได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็เจอใหม่ครั้งหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม